อะไรวะอุด
ไม่อยากเล่นวิลล่า
อุดขอ อุดมึงเล่น
อะไรเพื่อนผมจะเล่นแต่การีแล้ว
เฮ้ย spawn โอ้ยมันหมด
อุ้ย
ยุคหมดสมัยเลยเฮียกูเล่นด่านเนี้ยกูโดน spawn peek ทุกตาเลย
ไอ้เหี้ยรูเบนอาโมริมนี่มันเป็นพี่ชายไอ้บูโน่ปะวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
คือคือกันอยู่นะ
เขาเป็นน้องชายเจ๋งบิ๊กแอส
บูโนมาป่ะ
ใคร ใครแบน Striker วะเมื่อกี้
ถ้าเกิดว่าบูโน่มาไทยแล้วถ้าบูโน่ไม่มาบูโน่มาหรือไม่มา
อานามาตะชายเยยามาติเทเออา
อ่า อ่า
หรือว่าบูโน่มาหรือไม่มา
มีข่าวอะไรวะอาโมริม ขึ้นคอนเสิร์ตก่อนไปคุมแมนยู
ถ้าบูโน่มาต้องขึ้นคอนเสิร์ตตอนห้าโมงครึ่งแต่ตอนหกโมงแล้วบูโน่ยังไม่มาแสดงว่าบูโน่มาหรือบูโน่ไม่มา
บรูโน่ฟรีนันส์
โล่งไหมวะ site อะ
นิโคลัส จาสัน
ไม่
ลูกกดน้ำไม่มี
ไม่ลง
ฮะเอาไป
Activating adrenaline surge.
เอาบันได โอ้โหไม่ตายโลแต่โลแล้วล่ะ
บันไดตาย
โอเคสวย
อยู่ในไซส์อะ
เฮ้ยอยู่ตัวนี้อยู่ห้องห้องเป็นโน
กับดักฟอส
แคสเซิลอยู่บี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 
อยู่ในไซส์อะเข้าไปดิ
ขวาทัดขวาขวาขวา ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยไปมาเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
สวย
Op four eliminated. Friendly mission successful.
ก็ก็กูยิงโดนมันไปสอง ไม่ตาย การยิงกับลูกกระแพงเบาเหรอ
ไม่พูดอย่างนั้นวะ ถ้ามันใช่ไปถึงไซส์ก็คือ
เฮียครูบาเขาไปอันนี้ก็อาจารย์เบียร์แล้วว่า
จริงเหรออ๋อที่ตัดต่อคลิป ช่วยคนตื่นทำ
ทำไมมึงพูดอย่างนั้น
ไอ้เฮียมาเป็นเสียงแบบ โองลางสะออนนะ ครูบารักอาจารย์เบียร์ครูบารักทุกคน เฮียตอนกูตอนกูดูแกไลฟ์สดแกก็ดูพูดจาธรรมะธรรมโมดูน่าเชื่อถือดีนะเว้ยทำไมทำคลิป <laughs> ปั่นจังวะเฮีย
คนมันไปคอมเมนต์เนี่ย
เดี๋ยวเปิดหน้าต่างอันนี้ก่อน ไปอย่าเพิ่งวิ่งมาอย่าเพิ่งวิ่งมา โอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่บันไดบันไดมีบันไดมีบันไดมี
Swapping mags!
แล้วก็ซิงค์ล้างจาน
Incoming adrenaline boost.
ไป ลุย
บันไดมีเป็นใครหยิบบันได
โอ้โหแม่งวิ่งผ่านปืนกู
Frag grenade is hot. Reloading.
ไอ้เหี้ย
บันไดมีคนล็อกบันไดอยู่ใช่
ใครมันอยู่ชั้นไหน
ขอบูทหน่อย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 
บุละบุละ
อุ้ยเหี้ย
บันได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 มีตัว
สวยไหม
สวยไหมเฮ้ยอยู่ข้างล่างบันไดบันได
บันไดบันได
เอาไปครับ
Four last operator standing.
อยู่ไม่ ลุกเลย
อืมตาทิพย์
Op four neutralized. Mission successful.
แม่งยิงทะลุกำแพงสัตว์เลย
เหี้ยปืนญี่ปุ่น
อุ้ยเชี่ย มันไม่มี
เอามาแล้ว
เฮ้ยห้องอันนี้เคลียร์สัสๆเลยถ้ากูเข้ามีใครตาม เข้าแล้ว
โอ้โห แคท
แอดเหรอ
เออ
เอสเอส
Deploy the clear shield.
แม่ง
โอ้โหไอสัตว์ขอรับเลยนะไอ้เหี้ย
เล่นตัววิบ เล่นตัวจังไรแล้ว
ยากว่ะ
จริง
Throwing frag grenade.
ไอ้แคสเซิลมันรอ
นี่ไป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 มาจอดนี่นะ
แคสเซิลอยู่กูไหมแคสเซิลอยู่กู ไหม
Picked up Talon.
เหรอ
เชื่อ อูดมันต้องโชว์เทพแล้ว
เราแค่ เราแค่ timing ดีตอนมันสองเราแต่ไม่เป็นไร
แม่งมีเจเกอร์ซ้อนอยู่อีกแล้วแม่งมีมีวอลคิลี่อีกอะ
ไม่ได้วุฒไม่ได้เหรอวุฒ ไม่ได้เหรอวุฒยิงไปก็ อ๋อ
มันมาหลังมึงอะหลังมึงอะ
เออ
เฮ้ยมันพับ
ไม่หัน
We have been eliminated.
เก่งเกินโนสโคป
หมวกทองด้วยนะฮะ
มันจะหล่อยสมองเกย์
เหี้ยอะไรวะ สับประเทศไหนไง ตามไม่ทันแล้วนะ จากสนุย
เอ้า
ฮะ
หึ
ให้มันเห็นกูเหรอ
โอ้โห มอนตี้
อยู่ห้องครัวห้องครัวมันเห็นกูเหรอไอ้เหี้ยกูโดนสปอต ได้ไงวะ ห้องครัว
ได้มอนตี้ประมาณสามนัด
ไม่กลัวเลยเหรอ
ห้องครัวชั้นหนึ่งนะ
เนี่ยกูอยู่เนี่ย
เรียบร้อย
Op four, last operator standing.
โอ้ยโอเค ห้องห้องดนตรีห้องดนตรี
defuse อยู่นี่ defuse อยู่
โอเคห้องดนตรีไซส์ไซส์นู่นเลย
ห้องดนตรีคือไหนวะ
ห้องดนตรี
มัน
นี่เหรอห้องที่กูอยู่ปะ
ไม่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 มันอยู่ไซส์นู้นอย่างนี้ดีกว่า
defuse อยู่นี่นะ
ได้ได้
โอเคเดี๋ยวไปเฝ้า defuse ดีกว่า
กูว่าน่าจะมาละมาแล้ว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 
เล่นโดนว่ะ
เดี๋ยวห้องดนตรีไป เฮ้ยโอ้โห
Friendlies victorious.
ว่าละ
Hostiles eliminated.
นี่อย่าเสียงไกลมาก
สวยดี
ไอ้ไบร์ทแม่งมองไม่เห็นเพราะว่าที่มันป่าอันนี้อยู่เสือกรู้ไอ้สัตว์
เออ
<laughs>
นี่แหละคนดัง
เก็บ ว้า
เออผมไม่
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
แมนหรือเปล่ามีดี
ขึ้นเมจะปลืดขึ้นเมจะปลาด
เอามันจะพูดมันกระจิ๊บนะ
จุ่มจ้าด
แรป
หลุยกระดุยกระ
โก้โรเท
ไปแรปเขมร
Ten seconds to insertion.
อ้าวเขมรพ่อมึงอะ
กระบิ้วกระดุย
Five seconds.
เขมรพ่อมึงอะเขมรพ่อมึงอะไอ้เหี้ยเขมรพ่อมึงอะ
โก้โรเท
ทำไม
โหดอะไร
Bomb located by Op four.
เอ้าเดี๋ยวนี้มันเหยียบบนฉลามไม่ได้แล้วอะไรวะไอ้เหี้ย
มันเหยียบได้นะฉลาม
ฉลามภาพลวงตาไอ้เฮียวุฒ
ก็ทำโรเทนี้
มันมันยังมันยัง
เหมือนผมอะ
อะ
ชอบคุณงับ
คุมอ่ะ
เออว่าผมแค่หลงรักคุณ
มันกันกระสุนได้ไหมวะ
เอ้าเอ้า บอกเคยเป็นมาก่อน
เหยียดเข้ มึงจะ barricade ให้กู barricade ใช่ไหม
ไม่แล้วมึงจอดโรเท
หมอ
จ่อแล้ว
เนี่ยปี นี้
หมอ
นี้
ไม่เอา
สาม
หมอก็อยู่หมอ
มันก็เห็น
ไม่ถึงมือหมอ
มันก็เห็นมึงเด็ก
ใจใจเย็น ขวาขวาก็
ไอ้อุ้มทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออกู work work เชื่อกูเชื่อกู
โก้โก้
อ่อนปี
เดินกูยัง
เอาตีเข้ามา
ซ้าย
เห็นเลยเอาจริง
โหแม่งซ้อนกันมาว่ะ
ขอ ขอสักตัวก็ โอ้โหสวยเลยเพื่อน
สวย
ซ้ายเพื่อน
เอาไปอีก วุฒ
โอ้โหกระเด็นเลย
One friendly remaining.
เออ อ้า
<laughs>
All friendlies were eliminated.
ว่าได้อุ้ยเห็น
Mission failure.
โง่ ได้ไหม
เออกูไม่น่าลุกออกมาเลยสัตว์แต่โก้โดนกูโดน
เออมึงน่าจะ มึงน่าจะใจแข็งอีกหน่อย
ตี้
มันไม่เห็นเว้ยมันไม่เห็น
มันไม่เห็นถ้ามันเห็นยิงวุ้ไปแล้ว
ไม่มาถึงไอโก้
เออถ้ามันเห็นมันยิงไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอโก้โดนโลกกระทืบอยู่
จบกับแรปเขมร
เหมือนจะปุ่มตาด
แบบเขมร
ไม่สัมปุยจุกระปุ่งปุย ไม่สัมปลุงจะปุ่งจะผนำ
เริ่มเริ่มออกแนวมั่วแล้ว
มันร้องอย่างนี้จริง
แอนชงกาแฟ
อะ
ที่ในคา
อยู่ในคาเฟ่
คลิปนี้
เฟ่ ด้วยความ
ไหนคำว่าเว้ย
เว แอนชงกาแฟ
เฮ้ยเฮีย
เพื่อมาเอาเธอ สาวๆเดินผ่านมา
ว่ามันไม่เข้าฝั่งนี้เลย
กันเลย เด
ชอบจริงคนที่แม่งแต่งเพลงร้องไปเรื่อย พวกกูฟังไปเรื่อย
กูก็ฟังเลยนะเหี้ย
<laughs> พวกกูฟังไปเรื่อยเหมือนกัน
ปืนกลหนักเลยเฮีย
เฮ้ยมีซ้ายกูคนเดียวนะ
ตุ๋ยได้ไหมตุ๋ยได้ไหมสามตัว อีก โอ้โห
เพื่อนตัวเดียว
ไม่ไม่เป็นไรมันมันยิงเพื่อนตัวเอง
มันมี
เฮ้ยเอา ไปไม่เอาไปไป พอพอไปไปพิษกูเยอะพิษกูเยอะ
แล้วล้มตัวนึง
น่ะไหมนั่นน่ะไอ้นั่นไม่ใช่เพื่อนมันน่ะ
เอา เอาไหม
มันชุบแล้ว
มันซ้อนกับไอ้พัดอะไอ้เหี้ยกูก็
ไม่ใช่กูกูตายแล้ว เฮ้ยเหลือโล
Op four, last operator standing.
ตีมัน
ต้องบูลลี่มัน
ใบตุยใบตุย
โอ้
โลหวยอะไรอ่ะเฮียโลหวยอะไร
Op four eliminated. Mission successful.
โลหวยอะไรอ่ะ
เจออิมแพค
โลหวยอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์
โอ้หวยอะไรมึง
เจอยัดสโมก
สุดยอด
เออ โอ้ยอาเกโก้ กูไปไป วันนี้ก็มึงไปทำงานกี่โมงเนี่ยวันนี้
เอออากาศเช้าแล้วเข้างานแปดโมง สี่กูนอนอยู่ <laughs> เฮ้ยถ้าไปตีสี่กูไม่นอน
ลาบปลาเมี่ยงปลาเห่าเฮียอะไร
ยิงยาว
กูได้เจอเมนูลาบใหม่อีกแล้วอ่ะ
ด่านไหนวะเนี่ย
แบนเลย แบนซีโร่ได้เนี่ย
เรียกว่าลืมหนังลอกหนังครับนะตามผมได้เลยการลืมหนังลอกหนังปลาเนี่ยนะยากง่ายครับนะเรียกว่าลืมหนังปลาแยกจิ้นปลาเอาจากก้างเสร็จเรียบร้อยนะเอาหมูก้างหมูอย่างนั้นเอาไปต้มน้ำกำลังแป้งและการนี่จะเป็นวิธีสำคัญนะที่จะบ่ยากเลยกับได้เนาะไว้สามีเกียงพวกสเลครับผมกันเนาะไว้สาเขากันนี่มีไว้มันจะแค่คมนะครับกระเทียมนี่
ไม่ให้เลยอะ เอมอสทำ ไอ้ใบหยุดดิ
กูดู
แล้วมันเป๊กเล่าทุกคลิปเลยนะ
ใจเสร็จเรียบร้อยนะก็มีเขาจะมาลาบจีนปลากันเนาะการลาบจีนปลานี่จะใส่ผักไผ่กับขิงครับนะขิงสดนะการที่เขาลาบผักไผ่กับขิงไป
มันตีนไป มันเอาแซลมอนมาลาบเลยมึงดูยัง
ปลาเนี่ยนะช่วยลดความคาวในจีนปลาครับเนาะและการน้ำซุปน้ำออมน้ำต้มหัวปลาเนี่ยนะเราตักแยก
มึงนี่มันลาบได้ทุกอย่างจริง
คนเหนือไอ้เหี้ยพูดเหนือ ลาบเหนืออร่อยนะมึงลองยัง
สาวเหนือก็อร่อย
อยากลองสาวเหนือมากกว่า
เออ <laughs> มึงต้องกินลาบเหนือก่อนไม่งั้นเข้าไม่ถึงเดี๋ยวกูทำให้กินกูกูไปเรียนวิชามาแล้ว
โอ้
อร่อยชิบหาย
นี่ไงนัดไออู๊ดเลย
สาวอร่อย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปซกเล็กห้องไออู๊ดกันดีกว่า
เอาละ
ไปเลยไปเลยกัน
แดกไอ้เฮียอูดอะหั่นขาหั่นแขนมันหมัก แช่เย็นไว้
มึงมึงคิด มึงคิดว่ามึงสู้แรงกู
เอ้าเฮีย
อ่าเปิดหนึ่งได้ถึงสอง
อ้าว เปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
เอ้ย
เออมันออกมายิงมึงละ
Defuser is no longer in your possession. fifteen seconds left.
นั่นแหละวัด
เอ้ยได้
สวย
assist สักทีเว้ย
เฮียรีเฟก รีเฟก ระดับทารก
Ten seconds.
เอ็ดป่ะเอ็ดป่ะเอ็ดป่ะ
Five seconds remaining.
ขวา
เมื่อกี้มันยิงสวนวะ
Op four last stop standing.
เฮ้ย
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
ไปได้เหรอวะ
ทันไหมเนี่ยโอ้โห
ตายโดนมีดฟันตาย
โอ้โห
All friendlies have been eliminated.
ไม่ได้ว่ะมันเป็นสถานการณ์ที่ไร้ทางสู้เลยว่ะ
เฮีย
เหลือหนึ่งวิไอ้เหี้ยไปไหนได้อะแนวเรื่องแล้วเพื่อน
เฮีย
Friendly last operator standing.
โอ้
All friendlies have been eliminated.
<laughs> โอ้ ยเฮียเอ้ย
โอ้โห
คือมันยอมแลกเพื่อนเลยอะไม่ยิงเลยนะ โอ้ แม่ย้อย เป็น
Ten seconds.
อยู่ชั้นสองอะตรงตรงนั้นแหละไปทางเดินเก่าอะกูเล่นอะเนี่ยโดนยิงตายนั่นแหละเล็งไว้ขึ้นมาละสวย
Op four last stop standing.
หญิงละล่าสุดกูเคย
ตัวท้ายตัวท้ายไม่รู้ไม่รู้เป็นโน
จะเป็นห้องคริสต์มาส
แต่เป็นโนเป็นโนเข้ามาละเข้ามาละมาสามมาสาม
Op four eliminated. Mission successful.
ทางคุยอะไรเล็งกูได้ยังไงยังไม่ถามกูเลยเหี้ย
กูแม่งบอกแล้วครับ
ปากอะ
โอ้โห
แบนทำไมวะ
ไม่รู้
ห่วยเอ้ย
เหมือนตัวหนึ่งจะไปอยู่ตรง
อุ้ย
ไม่เป็น
โอ้โหโลแบ็กเดียด
เนี่ยเอ้า กูได้เห็นที่หลอนเลย เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ตาย ละ
Op four last stop standing.
แบ็กเดียดตายอยู่ด้วยกันปะมันอยู่ด้วยกันปะวะ
เห็นแล้วอ่ะ มีตัวไม่รู้
ชูบเล่า ระเบิด
อยู่นี่ปะวะ
พอได้อยู่ตรงระเบียงระเบียง
เฮ้ย อืมลิงตัดกูนะ
โอซ่าปะมันคือโอซ่าปะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฟอเรสฟอเรสฟอ
อ๋อ
โลโอซ่าแปด
อ๋อไอ้เหี้ยกูว่า
จริงๆนะ
Op four eliminated. Mission successful.
โดนโดน
โอ้โหระเบิดระเบิดระเบิด
Fifteen seconds left. Time expires in ten seconds.
โอ้
เอ้า
เอ้า
One op four remaining.
อ๋อ
Time limit expired.
เข้านี่เข้านี่เข้านี่พักสอง
เสียงโล่ปะวะเฮียแม่งวิ่งดิ่งอย่างเงี้ย
เข้าหรอ
ประตูนี้พังประตูนี้พังพักสอง
โหเฮีย
มาร์คสองมาร์คสอง
โอ้โหมันมาล้างแค้นไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไม่ได้เหลือประมาณแปดสิบ เออเธอไม่ตาย ไอ้วุฒปาดอีกใช่ปะ
ไม่ปัด
โอ้ย
Op four, last operator standing.
เรา
โดเกบิ
เราโดนแฮกกล้อง
เจ้าแม่ง เอไซอะ
อยาก กอง
You're out of time.
กึ่งนอง
ปอมปะละล่อมป้อมปอม
อย่างเกียร์สอง
ง่วง
เกียร์เป็นหุ้น
ค่อยค่อยวางนี้
มันปิดมันปิดเลยว่ะมันปิดเลยว่ะ
ค่อยวางให้หน่อยค่อยวางให้หน่อย
ฮะ
ยิงไอ้
เฮ้ย เชี่ย
ยิง ตาย
ฟังแล้วฟัง แล้ว
เกมแล้วไอ้สัตว์
One Op four remaining.
เกมแล้วพวกมึงอะ
นิโคลัส
ห่วยเลยล่ะ
แจ็คสัน
ตายใต้รอนหนึ่งควายครับ
Op four eliminated. Friendly mission success.
นิโคลัสตาสัน
ดูนะ ลงหน้า
แล้วเฮียอู๊ดกดระเบิดใส่รอน